ตั๊กบงกชร่วมเฟรมทายาททั้ง หก คนในวันเกิดเจ้าสัวบุญชัยไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเรียกได้ว่าครองรักกันมานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะสำหรับตั๊ก บงกชคงมาลัยและเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลค่ะที่ต้องบอกเลยว่าแม้แต่งงานนานแล้วแต่ก็ยังคงหวานแหววกันเหมือนเดิมโดยทางตั๊ก บงกชค่ะทั้งกราบสามีทั้งกอดทั้งหอมแก้มกันเหมือนวันแรกที่คบกันเลยค่ะล่าสุดทางด้านตั๊ก บงกชนะคะก็ได้ร่วมเฟรมกับทายาททั้ง หก คนของเจ้าสัวบุญชัยพร้อมกับบอกว่าครอบครัวของเรารักกันมานานแล้วโดยทางด้านตั๊ก บงกชได้ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกับทายาททั้ง หก คนของสามีเจ้าสัวบุญชัยหลังได้มารวมตัวกันในวันเกิดโดยทางด้านตั๊ก บงกชได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าครอบครัวของเรารักกันมานานแล้วพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าข้าวหอมรักพี่ๆครับและพี่ๆก็ให้ความรักกับน้องชายมาโดยตลอดพร้อมกับติดแฮชแท็กอีกว่าครอบครัวที่มีธรรมนำทางจะมีความสุขเสมอ